เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกล่าวสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเทคนิควิธีผมว่าการเล่นควรที่จะเล่นยังไงนะครับให้มันถึงดิวิชั่น1ให้เร็วที่สุดเนาะนะครับผม ก็ไม่ว่าเราจะเจอคู่แข่งแบบไหนนะทุกคนสำคัญเลยก็คือวิธีการเล่นของเรานะครับผมไม่จำเป็นว่าเราต้องมีนักเตะเก่งอะไรมากมายนะทุกคนแต่ว่าให้เราเล่นให้เป็นก็พอนะสำคัญเลยก็คือวิธีการเล่นแล้วก็หลักการในการเล่นนะครับเดี๋ยววันนี้พี่น่าจะบอกแล้วกันนะครับผมว่าต้องเล่นอะไรยังไงนะผมแล้วก็เจอคู่แข่งแบบนี้ควรที่จะ เล่นออกมาในลักษณะแบบไหนนะครับ มาที่จังหวะนี้ครับ ชิงเข้ากลางครับเข้ากลางดึงจังหวะนิดนึงครับแล้วก็จ่ายยัดให้กับกลางอย่างเดอะบอยครับจังหวะนี้ลองเปิดดูครับถ้ามีจังหวะแบบนี้ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับจังหวะแบบนี้เราไม่ค่อยได้เปิดอยู่แล้วครับ เดี๋ยว ดีแคนไรจังหวะนี้โอ้โหทะลักทะเลไปเลยครับจังหวะนี้ ไม่ใช่ทะลักทะเลทีทุลักทุเล <laughs> วิ่งไปชนไปครับแทบจะล้มอยู่แล้วนะครับจังหวะนี้แทงต่อเลยครับเกือบไป คู่แข่งสาดออกหลังไปเลยครับลูกนี้ มาจังหวะ บอลแบบนี้ก็เปิดเข้าไปเลยครับแล้วขึ้นโขกมาจังหวะนี้บอลเข้าทางยัดเลยครับลูกนี้ ลูกนี้ก็บทจะได้ง่ายก็คือได้ไปเลยครับลูกนี้อาจจะไม่ได้เป็นเทคนิควิธีนะทุกคนถ้ามีจังหวะนี้ก็ยัดเลยครับ มาดูคู่แข่งครับจังหวะเกมรับเราควรที่จะดักนะเพราะว่าบางคนเขาก็เล่นแบบ แทงสวนแบบนี้นะครับผู้คนก็ เหมือนเดิมครับโดนเขี่ยยิงครับลูกนี้ 1-1 ไป ระวังด้วยแล้วกันนะครับผมในส่วนของพวกที่เล่นเขี่ยยิงเนี่ยทุกคนบางทีก็กันได้บางทีก็กันไม่ได้เนาะนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับจังหวะแบบนี้ อาจจะเซ็งๆนิดนึงครับกว่าจะยิงได้เนาะนะครับผมมาไม่เป็นไร มาจังหวะนี้ครับให้มาจังหวะกองหลังของเราประกบแล้วกันเนี่ยผม คลึงบอลแล้วก็พยายาม เลี้ยงลายเอาเนี่ยอย่าเข้าพวดแล้วกันเนี่ยผมกองหลังก็พยายามครองเกมเอาเนี่ยมาพลิกครับจังหวะนี้ให้มาที่ แบ็คครับจังหวะนี้แล้วแทงต่อมาที่รูเบนดิเก้จี้ขึ้นหน้าก่อนครับจี้ขึ้นหน้าตัดในจังหวะนี้ ไม่มีมุมเลยครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเหมือนเดิมครับจังหวะนี้จะลองตัดดูก็ยังไม่ผ่านเลยครับ มาคู่แข่งครับจังหวะเกมรับครับสำคัญเลยก็คือจังหวะเกมรับที่เราโดนสวนนะครับจังหวะนี้ประคองก่อนครับประคองก่อนแต่จังหวะนี้โอ้โห ดาวิดวิยาครับลูกเกือบไปครับลูกนี้ ต้องระวังด้วยแล้วกันนะครับผมปิดมุมให้หมดครับ ปิดตัวส่งปิดตัวจ่ายของเขาครับ มาจังหวะนี้ยัดมา 1-2 กันครับแล้วชิ่งต่อไม่ได้ครับลูกนี้ไม่เป็นไร มาเก็บรับเหมือนเดิมครับพยายามประคองเอาครับอย่าเข้าบีบพวดนะครับประคองเห็นไหมสังเกตว่าบาโตนี่จะประคองนะครับผมแล้วก็ให้เขา มีมุมน้อยที่สุดครับเท่าที่เขาจะทำได้ทุกคนก็คือปิดมุมของเขาอย่าให้เขาได้ยิงอย่าเปิดมุมให้เขาได้ส่องเด็ดขาด แต่ว่าจังหวะนี้ไม่วายครับบอลทะลักมาก็เป็นดาวิดวิยาครับยิงขึ้นนำให้กับคู่แข่งครับเป็น2-1ไปครับทุกคนโอ้โหเรียกว่าปล่อยให้เขาดีใจไปก่อนครับจังหวะนี้ ดีใจนานซะด้วยครับสำหรับคนนี้มา เจอพลังทีมญี่ปุ่นเข้าไปครับชื่อทีมญี่ปุ่นเนาะมา ก็อาจจะต้องเล่นให้รัดกุมมากขึ้นครับ มาที่จังหวะนี้ครับ one two เลยครับถ้ามีจังหวะแบบนี้ทุกคนก็อ่านเกมให้ออกนะครับจ่ายยัดเมสซี่แล้วก็ one two เลยนะครับผมถ้ามีกองหน้าเร็วๆให้โฉบเลยครับแล้วก็ตีเสมอได้ครับเร็วๆเลยครับลูกนี้ 2-2 ครับ สำคัญหลักๆเลยก็คือเราพยายามอ่านเกมให้ออกนะครับว่าจังหวะไหนควรจ่ายควรแทงนะผมพยายามเล่นบอล ให้มีรูปแบบมีมิตินะทุกคน จ่ายบอลเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ครับประมาณนี้นะครับผมชิงกันตลอดเวลาครับ1 2 1 2 ไปเรื่อยๆนะครับผม อย่าพยายามเก็บบอลไว้กับตัวนักเตะตัวใดตัวหนึ่งนานจนเกินไปนะครับจะทำให้คู่แข่งเนี่ยเข้าบีบเราทันนั่นเองนะครับอย่างจังหวะนี้อย่าจับบอลนะครับถ้าจับบอลเนี่ยโดนประกบแน่ครับแทงทะลุไปเลยครับแบบนี้นี่เห็นไหมจังหวะนี้เราก็เอียงเอาเลยครับว่าจะเอาซ้ายเอาขวานะครับถ้ามี จังหวะให้เราได้เอียงเนี่ยมีจังหวะให้แทงหลุดก็คือแทงเลยเนี่ยผมไม่ต้องไปจับบอลนะครับถ้าจับบอลปุ๊บโอกาสที่เราจะโดนปิดมุมเนี่ย ยากครับจ่ายยัดแทงต่อเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้ขอปรับในส่วนของ เกม ให้มันแน่นขึ้นนะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากขึ้นดิวิชั่น1ให้เร็วนะทุกคนเวลาเรายิงได้แล้วเนี่ย เราอย่าเสียนะครับยิงไม่ได้เพิ่มอย่าเสียนะครับผมสำคัญเลยนะครับแล้วก็ปรับแผนลงมาประมาณนี้นะครับให้เกมแน่นขึ้นแต่ว่า ยังบุกอยู่เหมือนเดิมนะครับหลักการของ channel ก็คือ เราจะปรับเกมให้แน่นขึ้นแต่ว่าเรายังเล่นเกมบุกเหมือนเดิมไม่ได้แบบปรับมาแล้วก็มาเล่นตั้งรับนะครับผมในช่วงท้ายนะครับเรายังจะบุกเอาประตูอยู่นะครับถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าขอแค่เราอย่าเสียก็พอครับพยายามกันจังหวะเกียร์ยิงครับเพราะว่าคนนี้เขาได้มาจากเกียร์ยิงครับลูกแรกเรากันได้ก็ไม่มีอะไรครับมา ขึ้นมาจังหวะนี้ครับ ให้มาที่ลูเบนิกี้พักต่อมาที่เมสซี่แทงต่อลอย จังหวะนี้ แทงไม่ได้ครับไม่ผ่านครับลูกนี้ แล้ว ลูกนี้แทงออกข้างมาอิลิกคันโตน่าครับจะยัดเข้าในไม่ผ่านเลยครับ เบคแฮมลองมาประกบได้ครับ แล้วมาที่เมสซี่ครับจังหวะนี้เดอะบอยอ่านเกมจังหวะนี้ยังไม่ขาดเท่าไหร่ครับ แล้วให้มาที่โมดริชครับเดอะบอยอีกครั้งหนึ่ง มาที่โรชิกี้แล้วแทงเลยครับจังหวะนี้แทงสวนยัดไปเลยครับลูกนี้ ใครเห็นก็ว่าเข้าครับลูกนี้ปั่นโค้งโค้งโอ้โหเมสซี่ปล่อยโอกาสหลุดลอยครับจังหวะนี้ แทงหลุดแบบนี้ก็ควรที่จะได้แล้วนะทุกคนแต่ยังไม่ได้ครับมาเกมยังไม่ขาดครับบุกต่อเนื่องครับมาเหมือนเดิมครับชิง one two 1 2ครับ จังหวะไหนควรที่แบบเสี่ยงลองแทงดูก็แทงได้นะครับมาจังหวะนี้ครับ ยัดให้เมสซี่ครับจี้ขึ้นหน้าครับแล้วปาดให้กับ จังหวะนี้ลูเบนิเก้ยังยิงไม่ได้ครับไม่เป็นไร เหมือนเดิมครับชิงกัน 1-2 ครับจังหวะแบบนี้จ่ายยัดเลยนี่จ่ายแทงสวนครับแล้วโฉบเหมือนเดิมครับถ้ามีกองหน้าเร็วก็คือจังหวะแบบนี้แทงโฉบไปเลยครับได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ได้นะครับถ้ามีกองหน้าเร็วๆมันวิ่งแซงกองหลังอยู่แล้วนะครับผมมาสาดยาวขึ้นมาครับจังหวะนี้ เป็น 4-2 ไปแล้วเนาะนะครับมา เกมขาดไปแล้วนะครับปล่อย speed ด้วยนะครับเวลารับบอลนะทุกคนจังหวะนี้คืนให้เมสซี่เมสซี่ยัดมาที่ตรงกลางจังหวะนี้จ่ายยัดให้ลุมก่อนนะครับแล้วก็ให้ลุมเนี่ยดึงจังหวะเห็นเดอะบอยไหมเดอะบอยอยู่ตรงนี้นะครับเขาจะเติมขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็หักครับทุกคน หักเข้าขวาเลยครับแล้วก็ปั่นนิ่มๆเลยครับ ก็คือจังหวะรับบอลเนี่ยปล่อย speed เลยนะครับจากนั้นตัดเข้าขวาแล้วก็ยิงเลยนะทุกคนการจบเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็การอ่านเกมอ่านจังหวะเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราควรที่จะมีเนี่ยถ้าเราอยากขึ้นดิวิชั่น1เร็วๆนะทุกคนเพราะว่าการที่เราอ่านเกมออกเนี่ยเราได้เปรียบคู่แข่งมากๆนะครับว่าเราจะแทงบอลไปตรงไหนบ้างแล้วก็ชิ่งแบบไหนเนี่ยเห็นไหมนะครับผมบอลมาแล้วนะครับผมให้เมสซี่แก้ตัวไปครับจังหวะนี้ตัดซ้ายเหมือนเดิมปั่นเรียบร้อยลูกง่ายๆเนี่ยไม่เอาครับลูกยากๆเนี่ยเอาตลอดครับสำหรับเมสซี่ ก็จบไปครับแมตช์นี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับผม 6-2 ครับโอ้โห เกือบไปไม่รอดเหมือนกันแต่ว่าก็กลับมาได้ครับแล้วก็กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ด้วยครับสำหรับแมตช์นี้6-2ครับทุกคนพยายามเล่นประมาณนี้ดูนะครับผม อาจจะไม่ได้เก่งวันนี้หรอกแต่ว่าฝึกไปเรื่อยๆคุณก็จะเก่งแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้ชมว่าตัวเองเก่งนะอาจจะเก่งประมาณในแมตช์ละกันเนาะทุกคนประมาณนี้ครับทุกคนครับ
หากดูและชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม